Run.
บางครั้งความอคติส่วนใหญ่ มักทำให้เราพลาดโอกาสดีๆไป อย่างผมในเมื่อก่อนมีกฎในการสะสม Transformer ว่าต้องเก็บเฉพาะหุ่นที่เคยโผล่ในหนังหรือมีความชื่นชอบโดยเฉพาะ และถ้าเป็นหุ่น body ย้อมมีอยู่แล้ว ผ่านเลยเพราะ save เงินได้เยอะ พอมาตอนนี้กฎก็เริ่มพังทลายแล้ว ไม่100%เพราะเรื่องตัวย้อมสี ผมไม่มีเลย อันนั้นไม่นับ เพราะนั่นมัน retool ไม่ใช่ repaint ครั้งนี้มากับลายคู่บุญของช่องนี้ Studio Series ที่มีจุดเด่นในการทำตัวละครโผล่จากหนัง ซึ่งพังตั้งแต่ 10 ตัวแรก แต่หุ่นนี้ทำให้แฟน Transformer สายหนังสับสนว่าเองจะเป็น Michael Bay หรือจักรวาล reboot แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิว Transformers Studio Series Deluxe Class Nest Bumblebee เริ่มด้วยร่างหุ่นของ Nest B กันก่อนเลย ในมุมมองผม ก่อนที่ Rise of the Beast จะฉาย เรื่องจักรวาล reboot อยู่ในจักรวาลเดียวกับ Michael Bay จากปากของอาโลเรนโซ ซึ่งความน่าเชื่อถือน้อยมาก ในมุมมองผม ถ้าไม่นับฉากนี้ Bumblebee สามารถเป็นได้ทั้งสองอย่าง Prequel กับ Reboot ด้านตัวหุ่นคือการเอา Offroad Bumblebee มาย้อมสีเป็น Gunmetal Grey ถ้าคุณไม่แคร์ Accuracy นี่คือสีที่สวยอยู่พอสมควร สีตาก็ยังเปลี่ยนถึงแม้หน้าผากโลโก้ Autobot หายไป เขาสามารถใช้สีเงินมาแต้มเพื่อให้มันเข้ากับหน้า หน้าอกเป็นส่วนที่ผมชอบมาก เพราะเป็นสีเงาวาวกับสีเขียวอมเหลือง แถมชิ้นส่วนต่างๆ เก็บได้เข้าที่เข้าทางอย่างด้านหลัง คือ nice ท่อนล่างมีการใช้สีเงินอย่างน่องขา เท้าและขา แถมรูตรงแขนทั้งสองข้าง ถ้าคุณมีมีดของ Studio Series 18 สามารถนำมาเล่นกับ Nest B ได้ เพียงแต่ทำให้สีดูเพี้ยนแค่นั้นเอง อย่างน้อยก็มีปืนแถมให้มา ใส่กับมือขวาของเขา สามารถเอาไปไว้ข้างหลังกับแซมวิกวิกกี้ มันคนละจักรวาลนี่หว่า ผมไม่ได้มองมันเป็นแซม แต่เป็นพวกทหารหน่วย Nest ด้าน Articulation เขามีไม่เยอะ แต่จัดท่า pose สนุกกว่าตัวที่มีจุดขยับมากกว่า หัวหมุนแล้วก็ยกได้สูง ไหล่ยกขึ้น เมื่อหมุนจะติดล้อหลัง biceps หมุนได้ ศอกยกขึ้น เอวหมุน ขาอ้ายกขึ้น ลง ต้นขาหมุน เข่ายก และข้อเท้าเป็น ball joint mark ส่วนท้ายไว้เลยครับว่านี่คือจุดขยับสำคัญ บวกเท้าอันแบนเรียบทำให้จัดท่า pose ยืนขาเดียวได้สนุก ปกติ figure ส่วนใหญ่มักต้องแง่นขาไปข้างหน้า เพื่อเพิ่มความสมดุล ซึ่งตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ความ balance มากขนาดนั้น แบบ Optimus Prime ภาคเบและเนื่องด้วยเป็นขนาด deluxe ส่วนสูงเขาประมาณ 4 นิ้วครึ่ง และก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นไลน์อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime และ Studio Series Beastwing ซึ่งสามารถเอามาเล่นกับตัวนี้ได้ มาถึงช่วงการแปลงร่าง การแปลงร่างนั้นซับซ้อนแต่ง่าย ผมชอบวิธีเก็บหน้าอกและส่วนเท้า ซ่อนชิ้นส่วนต่างๆ มันเข้ากันอย่างลงตัว บีตัวนี้แปลงร่างเป็นรถจี๊ปสีเทาแบบเงาวาว ส่วนกระจกที่เป็นสีเขียวอมเหลืองกับกระโปรงรถ คือสวยมาก แถมมีโลโก้หน่วยเนสกับด้านข้างรถช่วงล้อหลังล้อกับถังน้ำมันก็ดูไม่เลวเลย ผมชอบชิ้นที่มันคล้ายๆหกเหลี่ยมเบาะคนขับก็สามารถเอาอย่างอื่นมานั่งได้ เช่นเลโก้ minifig หรือขนของเล็กๆน้อยๆ แถมเอาปืนไปใส่ไว้ใต้รถ เมื่อใส่เข้าไปก็ไม่ส่งผลกับการเคลื่อนที่ของล้อ ซึ่งติดหมุดทำให้แล่นบนพื้นได้เร็ว ถ้าให้ติมีแค่ด้านข้าง มีส่วนแขนออกมา แล้วก็เปรียบเทียบขนาดอีกเช่นเคยครับวูล์ฟเวอรีน อาโซกา วัตสัน และออฟติมัสพรามมันคือหุ่นที่ดีอยู่แล้ว แต่ทำให้ดียิ่งกว่า โดยการเอาสี gunmetal grey มาทากับสีเงินแบบเงาวาว ถึงแม้ปัญหาหลักของมันที่ทำให้คนมองข้ามเลยคือความสับสน ตกลงเองจะเป็นจักรวาล reboot หรือภาคเบ เลือกมาสักอันนี้แฟนๆเขาจะไม่ตีกัน ถ้าไม่แคร์เรื่อง confusion ของ NEST B นี่คืองานเทพอีกตัวหนึ่งเลย ถึงแม้สายไปแล้วในการตามหา และคือ rare item ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า เพียงแค่การย้อมสีก็ทำให้มันออกมาน่าสนใจขึ้น นี่เป็นข้อดีข้อเสียของ Studio Series NEST B โดยผมจะให้คะแนนตัวนี้เป็น Star Wars The Last Jedi เต็ม 10 ขอขอบคุณคุณเติ้ลซึ่งได้ส่งหุ่นตัวนี้มาให้ผมรีวิว และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Transformers Studio Series 77 Deluxe Class NEST B คิดเห็นอย่างไรอย่าลืมเข้ามาเม้นต์กดไลค์ แชร์ sub การกดติดตามถือว่าเป็นการ support ผมได้ดีมากๆในทางหนึ่ง และถ้าใครไม่เคยดู Animated Bumblebee ระหว่างงานเก่ากับงานใหม่ ก็เชิญคลิกที่ end screen ตรงนี้ได้เลยครับ